วันนี้เรามาดูเรื่องการคูณพหุนามนะครับ การคูณพหุนามมันก็เหมือนกับการคูณเอกนาม ตอนที่เราคูณเอกนามเนี่ยเราเอาตัวเลขไปคูณตัวเลข เอาตัวแปรไปคูณตัวแปร ถูกไหมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่า เอกนามเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียว แต่พหุนามเนี่ยมันอาจจะมีตัวเดียวก็ได้หรืออาจจะมีหลายตัวก็ได้นะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย 3x ตัวเนี้ย มันคูณอยู่กับเอกนามนี้ 3x ตัวนี้คูณอยู่กับเอกนามนี้ เราก็ต้องเอา 3x ที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ยเหมือนที่เราเคยทำเรื่องการ แก้สมการเนี่ย เอา 3x ที่อยู่หน้าวงเล็บเนี่ย กระจายเข้าไป 3x คูณ 2x กำลังสองเวลาคูณเอาตัวเลขคูณตัวเลข3คูณ2ได้6 x คูณ x กำลังสองอันนี้ฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน x ตัวนี้ยกกำลัง1อยู่ ก็กลายเป็น 6x ยกกำลัง3นะครับ 3x คูณตัวแรกเสร็จแล้ว ก็ไปคูณตัวที่2ต่อไป3คูณบวก3 3คูณบวก3ได้บวก9 x กำลัง1คูณ x กำลัง1ก็จะกลายเป็น x กำลัง2นะครับเอามาดูตัวอย่างต่อไป 2x กำลัง2ตรงนี้คูณอยู่กับ 4x ลบ5เราก็เอา 2x กำลัง2ตัวเนี้ย คูณเข้ามาทีละตัว คูณเข้ามาทีละตัว 2x กำลัง2คูณ 4x x นี่คือ x กำลัง1นะครับ2คูณ4เป็น8 x กำลัง2คูณ x กำลัง1ได้ x กำลัง3นะครับ2บวก1ได้3 2 x กำลัง2ก็ต้องไปคูณกับลบ5ด้วย ต้องไปคูณกับลบ5ด้วยนะครับ2คูณลบ5เป็น ลบ10 x กำลัง2ไม่มีตัวคูณ ใส่มาเลยครับ 10x กำลัง2 ตัวอย่างที่3ลบ2 x กำลังสองคูณอยู่กับวงเล็บนี้บทเลยมี3ตัวเลย ในวงเล็บจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่คูณเข้าไปทุกตัวเลย คูณเข้าไปทุกตัวในวงเล็บจะมีกี่ตัวเราก็คูณเข้าไปทุกตัว คูณเข้าไปครับ นี่ ทีละตัว ลบ2คูณ3เป็น ลบ6 x กำลังสองคูณ x กำลังสองฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามา บวกกันก็จะกลายเป็น x กำลัง4คูณต่อครับ คูณทุกตัวเลย ลบ2คูณบวก4ลบ2คูณบวก4เป็น ลบ8 x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่ง x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งเป็น x กำลังสาม คูณต่อครับ ลบ2คูณลบ5ลบคูณลบเป็นบวก
บวก
ได้ บวก10ใช่ไหมครับ x กำลังสองไม่มีตัวคูณแล้ว ก็ ใส่มาเลย 10x กำลังสอง ประมาณนี้นะครับนี่คือการคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เห็นหลายคนเพิ่งจะเข้ามา แต่วงเล็บนี้มี4ตัวเลย นะครับลบ 3x กำลังสองเนี่ยคูณอยู่กับ4ตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นเราก็กระจายให้ไปคูณทีละตัวได้เลยครับ กระจายเข้าไปทีละตัวตัวแรก ลบ3คูณ2ลบ3คูณ2เป็น ลบ6 x กำลังสองคูณ x กำลังสาม เป็น x กำลัง5คูณต่อไปครับ ลบ3คูณลบ3ลบคูณลบเป็นบวก ก็จะได้บวก9 x กำลังสองคูณ x กำลังสอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็จะเป็น x กำลังสี่ คูณต่อไปครับ ลบ3คูณบวก4ลบ3คูณบวก4ได้ ลบ12 x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่ง ได้ x ยกกำลัง3คูณต่อไปครับ ลบ3คูณบวก3ลบคูณบวกเป็นลบ3 3เป็น9 x กำลังสองไม่มีตัวคูณแล้วก็ ใส่ลงมาได้เลย ได้ไหม เอาอันนี้ก่อนอันนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สังเกตตัวอย่างที่5นะครับตัวอย่างที่5เนี่ยจะเป็น วงเล็บแรกก็เป็นพหุนามวงเล็บหลังก็เป็นพหุนามสองพหุนามคูณกัน เมื่อสี่ตัวอย่างแรกเนี่ย ตัวตั้งมีแค่ พจน์เดียวถูกไหมแต่คราวนี้ตัวตั้งมีมากกว่าหนึ่งพจน์แล้ว นะครับ มันจะคูณเยอะกว่านี้คูณเยอะกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆเลยทุกตัวในตัวหน้า ต้องคูณกับทุกตัวในตัวหลัง นะครับแต่เราจะมีหลักการคูณนะครับถ้าจะคูณการโยงไปโยงมามั่วซั่วเนี่ยเดี๋ยวเราก็งงนะครับมีหลักการคูณเอาตัวแรกคูณก่อนนะครับ 2x คูณ 3x 2x คูณ 3x 2คูณ3เป็น6 x คูณ x นี่ x กำลังหนึ่งกับ x กำลังหนึ่ง ก็กลายเป็น x กำลังสอง 2x ก็ไปคูณกับ ลบ4ต่อ 2x คูณกับลบ4ต่อนะครับ2คูณลบ4ได้ ลบ8 x ไม่มีตัวคูณใส่หมดเลยครับลบ 8x ไอ้ 2x ตัวแรกเนี่ยคูณกับวงเล็บเนี้ยหมดทุกตัวแล้ว ใช่ไหม ต่อมาเราก็จะมาใช้1คูณต่อ1คูณ 3x 1คูณ 3x 1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นก็จะได้บวก 3x 1ก็ต้องไปคูณกับ ลบ4 1คูณลบ4ก็ได้ลบ4นะครับนี่คือการคูณเจอกันหมดทุกตัวเลยนะครับทีนี้พอเราคูณเสร็จสังเกตว่าที่เราคูณเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็น เอกนามคล้าย สามารถรวมกันได้อยู่เราก็ทำตรงนั้นก่อนนะครับ ก็จะได้ 6x กำลัง2ลบ 8x บวก 3x ลบ8บวก3ได้ ลบ 5x แล้วก็ลบด้วย 4 นะครับ นี่คือการคูณระหว่างพหุนามกับพหุนาม มาดูตัวอย่างต่อไป ก็เหมือนเดิมครับ คูณเข้าไป ทุกตัวในตัวหน้าคูณกับทุกตัวในตัวหลัง คูณเข้าไปเลยครับ ตัวแรกเอา 3x กำลังสองก่อน 3x กำลังสองก็คูณเข้าไปก่อนครับ ตัวแรกคูณตัวแรกก่อน 3คูณ2เป็น 6 x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่ง ก็จะกลายเป็น x กำลังสาม ต่อมาคูณตัวที่สองถัดมาครับ3คูณ3เป็น9ได้บวก9 x กำลังสองไม่มีตัวคูณใส่ลงมา ตอนนี้3 x กำลังสองคูณตัวหลังหมดทุกตัวแล้ว ต่อมาเราก็ใช้ลบ 4x คูณบ้าง ลบ4คูณ2ลบ4คูณ2ได้ลบ8 x กำลังหนึ่งคูณ x กำลังหนึ่ง เป็น x กำลังสอง คูณต่อไปครับจะไม่หมด ลบ 4x คูณ3ลบ4คูณ3ลบคูณบวกเป็น ลบ4 3 12 x ไม่มีตัวคูณใส่ลงมานะครับ พอเราคูณครบ พอเราคูณกันครบ สังเกตว่ายังมีตัวที่รวมกันได้อยู่ ก็รวมกันซะก่อน นะครับ ก็รวมกันซะก่อน เราก็จะได้เป็น 6x กำลัง3 9x กำลังสองลบ 8x กำลังสอง9ลบ8เหลือ บวก 1x กำลังสอง แต่1เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ให้รู้ว่ามี1คูณอยู่ ลบด้วย 12x นะครับ
เดี๋ยวผมแคปแป๊บ
แบบวันที่4ข้อนะครับนะ ทำเลยนะเวลายังเหลืออยู่ตอนนี้นะครับทำ